หนองแฟบในขณะนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันแจ้งเตือนเยอะๆนะครับ กดไลค์กันเยอะๆกดติดตามกันเยอะๆกดแชร์กันเยอะๆกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับผม ผมได้มีโอกาสมาวัดหนองแฟบอีกครั้งหนึ่งขณะนี้ เดี๋ยวถอยหลังมาอีกครั้งหนึ่ง มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณโน ให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพ่อพญานาค สองฝั่งให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับผม เดี๋ยวพาไปขอพรข้างบนนะครับ ขอบคุณครับผม พาขึ้นไปชั้นบนแล้วนะครับ ในขณะนี้ ขอบคุณครับผม มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปทางของครับผม แล้วมาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ประสบความโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปทางของครับผม แล้วก็มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ประสบความโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับผม แล้วมาขอพรพระศิวลี เนี่ยพระอุปคุตให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าของครับผม แล้วก็มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าของครับผม แล้วก็มาขอพรพระพิฆเนศ ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าของครับผม แล้วก็มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับผม แล้วมาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ประสบโชคลาภในที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าผมครับผม แล้วก็มาขอพรองค์เทพ ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับผม ขอพรให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าของครับผม ขอพรเทพนะครับ ขอบคุณครับผม แล้วมาขอพรสารีริกธาตุ หรือ พระธาตุ มาขอพรให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระปางหน้าปก ให้ประสบโชคลาภในที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าของครับผม แล้วมาขอพรพระศิวลีให้ประสบโชคลาภที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับลม แล้วมาขอพรแม่พระธรณี ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรที่วิหาร ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับผม แล้วมาขอพร ปู่ ศรีกนักปู่นาคราช ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลมาของครับผม แล้วก็มาขอพร ปู่ท้าวเวสสุวรรณโน ให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปทางของครับผม แล้วก็มาขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณโนหรือท้าว มหาราช ให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับผม แล้วมาขอพรสิงห์ ให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับลุง แล้วมาขอพร ไอ้ไข่ นะครับ พามาขอพรหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับลุง แล้วก็มาขอพรไอ้ไข่ ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับลุง แล้วมาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลขอบคุณครับลุง จบคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบ